ครับสวัสดีครับผมร้านแว่นตา ดี.จี สาขาอุบลสแควร์นะครับ วันนี้ได้เปิดร้านนะครับในการตัดแว่นสายตานะครับ ถ้าผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตานะครับคือสุขภาพตาอย่างเช่นว่ามองภาพไม่ค่อยชัด มองไกลไม่ชัดอ่านหนังสือไม่ชัดนะครับหรือว่ามีการแสบตาหรือว่ามีอาการลักษณะที่มองแล้วไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะครับก็แวะเข้ามาปรึกษาที่ร้านแว่น ดี.จีนะครับทางร้านแว่น ดี.จีจะมีผู้เชี่ยวชาญในการตรวจวัดสายตานะครับให้กับผู้ที่มีปัญหาแล้วก็สอบถามทุกรายละเอียดของเกี่ยวกับสัดส่วนของแว่นตาได้นะครับผมขอฝากร้านแว่น ดี.จีสาขาอุบลสแควร์แล้วก็ตลาดน้อยด้วยนะครับของแว่น ดี.จีครับผมขอบพระคุณมากๆครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผม
จะดูผิดกันเลย
อ่านแต่รบกวนสวมให้หน่อยนะคะ
แล้วเซมิของสองตัวนั้นมันจะต่างกันไหม
หนูสวยไหมล่ะต้องถ่ายให้หนูสวยๆเลยนะ ทำให้สั่งทำแล้วแกไปถวายพระ
อืม
ที่ในกรุงเทพอะ
อืม
รู้สึกว่าพระดังอยู่นะ
เออ
กดแบบว่าห้ามแชร์อะค่ะ
เหรอ
ไม่ได้กดหรอกแต่ว่าเราไปเอาคลิปมาจากวิดีโอ